ไอ้เครื่องคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวนะ ใช้ไฟฟ้านะครับ เข้าลงนี้ ลงมานี้ ลงมานี้แล้วก็ขึ้นไป สองท่อ ขึ้นไปสองท่อนี้ แล้วก็ ไหลลงมานี่เข้าเครื่องนี้ ตรงนี้เป็นเครื่องเป่าลม เป่าลมแล้วก็ลงมานี่แล้วก็ลงไป ขึ้นไปแล้วก็ ลงมาเข้า แท่งนี้ เข้าแท่งนี้ออกมา ปั่นแล้วออกมานี่ แยกออกเป็นสองท่อ อันนี้เป็นขี้ผง เมล็ดข้าวดีจะไปตรงนี้ แล้วก็ปั่นตรงนี้แล้วก็ไหลไปนู่น ไหลมานี่ไหลมานี่ไหลมาไหลมา ไหลมาแล้วก็มาไหลลงนี่ เป็นสองถุง อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ลอง อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ รีบ อันนี้แยกออกจาก ห้องนี้ห้องเป่าลม อันนี้ก็ดี อันนี้มาจากท่อ ใหญ่ มาจากท่อนี้ท่อบนนี่ ท่อบนนี่ไหลออกมาตรงนี้ แล้วก็ออกมานี่ แล้วก็มาเข้านี่ เข้านี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็แยกไปนี่มาเข้าตัวล่างนี่นะ ตัวบนตัวล่างเข้าตัวล่างก็ เนี่ย แล้วก็ไปออกนู้นนะแล้วก็เป็นข้าวดี มานี่มาออกนี่ กระบวนการสุดท้าย นี่กระบวนการสุดท้ายหลังจากปั่นเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีออกแยกออกสองถุง